านักมวยรายงานตัวแล้วตก็แหม่ัวหน้าคณะหัวหน้าคณะหัวหน้าคณะพานักมวยรายงานตัวฮะวหน้าคณะหญิงพานักมวยรายงานตัวเข้ามาถึงแล้วนี่ครับเนี่ยอ่ามาถึงแล้วรายงานตัวนะเขาจะได้รู้ว่าใครใครคู่คู่ใครมาก่อนก็ได้ต่อยก่อนเลยนะ เน่หัวหน้าคณะพามาอะไรกันตัวคลพี่แดงไม่ใชี่รับวันึเมื่เที่แล้วสิบเจ็ดแล้วสิบแปดพนครัโปรโมเตอร์มเตอร์เน่าโปรโมเตอร์ตัวจริงนะคูมาดกับพี่นิพนนี่ครับโปรโมเตอร์ตัวจริงโปรโมเตอร์ตัวจริงวันองค้อ โหลสวัสดีครับสามสี่ห้าโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกรับก็สวัสดีไปยังพ่อแม่พี่น้องร้านค้าต่างๆนะครับวันนี้เราบินบริการอุศลนะครับบริการอุศลเราวันนี้ชมฟรีครับวันนี้ชมฟรีนะครับชมฟรีชมฟรีชมฟรีหลวงปู่ทองศพของเรานะครับจะ มีงานวันนี้นะครับที่วัดตรงนี้วัดหนองคอนะครับรถหนึ่งสองสามเดี๋ยวนักมวยมาแล้วมาแรงงานตัวนะครับใครมาก่อนชกก่อนเลยนะครับนักมวยนะครับเดี๋ยวขอไปรายการมาแล้วมาติ๊กเลยว่าใครมาก่อนชกก่อนนักมวยนะครับไปจัร้องงานจูนะสมาคมแพทย์ก็มาถึงแล้วนะครับครับทีมงานจูนักสมาคมแพทย์เดินทางมาถึงแรกมกรทคงจูนักสมาคมแพทย์ที่วัดหนองคอครับ โอ้ยเดี๋ยมาฮอนแล้วมาฮอนแล้วเลยทีมงานสรชพูมเนี่ยต่อยสามคนวันนี้นี่ขอบคุณพี่สามสรชพูมิาิมงานสราชพูมมาแล้วมาถึงแล้ววัดหนองคอวันนี้ครับนี่ครับสวีนั่งตัวละยี่สิบบาทครับมาดูร้านค้าขายของครับงานวัดหนองคองานมวยวัดหนองคอวันที่24ี่ครับ มวยพี่ปอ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 มวยหน้ามวยนาคณะบังคับน้ำมวยขึ้นเวทีเขานี่โอ้มวยพี่ปอมวยพปอขึ้นมะละขึ้นมะละอยากมวยไทยไทยที่มีโทรศัพท์อยู่ด้ครับเปิดเปนช่องขออทะเลนะครับ เขาจะมีการสัมภาษณ์ตาน้ำบเูทัวเก่ามยศครับผมเนี่ยขึ้นขึ้นใครต่อยต่อยก่อนรับค่าตัวก่อนเลยใครชกก่อนรับค่าตัวเลยครับไม่แต่รอค่าตัวมาแล้วคุณไหนมันมามาชาร์จเก็บไปเลยคุณพออเก็บไปก่อนครับน้องกลับสี่ทุ่มนะกลับพร้อมฆ่าตัวครับเดี๋ยวค่าตััววกลบด้ยคุณพ่อทะเลจะกลับสี่ทุ่มนะครับ คู่มวยชกวงแรกๆอาได้ขาดตัวเลยข้างหลังๆนี่ไม่แน่อาจจะไม่ได้นะมอสจะกลับนะครับตามเป้าที่ค่ายตามเป้าที่ค่ายเลยเดี๋ยวอุ่นเล็กมืชีไปเอาเขาไปเลยครับไป่เบื่อได้เลยมอสครับใจใจท่ากองบอกไปนะครับแต่คู่มวยยังไม่มีสักคู่นึงเลยยังไม่มายังไม่มาครับไม่งั้นเดี๋ยวมอสทะเลต่อยกันเองยังไม่มาถ้าหากว่าคู่มวยไม่มาพร้อม้คู่ต่อสู้ไม่มาเจะเอาค่ายมวยมอสทะเลเนี่ยต่อยกันเองเอาขาดตัวกลับเองเลยครับ ไม่รอเลยนะอาวันเดย์วันเดย์วันเดยนะครับมาแล้วของคูเก๋ของคูเก๋ของคูเก๋มาแล้วน่ฮะคู่ชกมาแล้วคู่ชกมาแล้วคู่ชกมาแล้วิครับคู่ชกมาแล้วต่อไปอีส่วนโอ้ยคนเล่นมาแล้วคู่แรกคู่แรคู่ก มวยคู่ที่หนึ่งเพชรดลงแดงสีฟ้าสอมุมแดงยอดเพชรสอกินอีกส่วนมุมน้ำเงินครับเบิองไม่เป็นผู้บริหาปผู้บริาเต็มคข่แล้วจะต่อยเราเด็กยด็กี่มากอะไรก็เอาจริงเขาไปจ่ายคือไม่ใช่คุณสามารถจะได้เดินทางกลับคุณทางด้านของมอทะเลนะครับแล้วก็เห็นใจเาก็ผู้สาจัดมวยให้พี่น้องได้มาดูว่าการบวกมาเคลื่อนไหวกันเพราะว่าก็บอกแล้วเวลาทุ่มแต่ค่าตัวนี่เราจ่ายเก็บ อยู่ที่คุณม้อนหมดแล้วพราะว่าชกเสร็จรับไปเลยชกเสร็จรับไปเลยใครบยท้ามไมับบยไทยมาหรือ,อยังครับมาแล้วมาใยงานตัวได้ชกคู่ที่สามนะครับจักลุงแปงนะะมามานถึงให้ชกเลยนะครับ แดงซิป๋าซอแรกโค้แล้วขอบคุณโคชชกมากขึ้นขึ้นลูกขึ้นโคชกมากด้านบนได้เลยนะครับมาชมมวยความมันระเบิดขึ้นในขนาดนี้นะครับคู่นี้เป็นมวยคู่ที่หนึ่งอ่าเมื่อนึกบวยขึ้นไปทีเรียบร้อยแล้วกรรมการตรวจความเรียบร้อยแล้วก็ขอริเชินพี่น้องแฟนมวยทุกท่านยืนตรงพร้อมเพียงกันเลยครับเพื่อความเพลงสรรเสริญพระบารมีของเรียนทุกท่านครับ นะครับเมื่อเราได้รับเรียนมาจากค่ายมวยแล้วเพราว่าเหตุในที่คู่ที่สองตูมตามสิกกงกระตันจินจากแถวสัตหีบบางสะเรนะครับวันนี้ครับสัตว์นในเกียรติเดินทางมาชมมวยลูกมวยกีับคู่ที่สองไหวนะครับไหว,วาตามสบายเจ้าที่นะครับใส่ด้วยใส่ด้วย ทีที่สองตูมตามสิตกำลังชินครับจากบางเลีะนะครับพี่กัเอิทางด้านของส่ก้นกำลังชินนะครับเดี๋ยวก็ต้องขึ้นมาสอลบลงโลนให้ทีมงานด้วยให้ลูกน้องเลยนะครับท่้นกำลังชินนะครับน้ำเงินนะยอดพยักลูกห้องหินนะครับ เก้าอี้นั่งโดยยี่สิบบาทนะยัาพอมีเหลือแล้วก็พอบี้นะที่น้องชอบย่าเก้าอี้นั่งแล้วร่วมกับร่วมทำบ่วมกันคู่นี้เป็นหมวยคู่ที่สอง กูแรกผ่านไปแล้วนะครับรับนี่คุณมอสมอสอ่ะมอสเลเสื้อไทวีโออยู่มันข้าตัวัรับได้เดครับแ่คุณมอสครับเสื้อดำสวยอยู่ตรงนั้นนะดได้เยคบอย่าไปยิบผิดได้ขงวยไเอดีนะงเสือดีนะยครับอย่าไปยิบผิดซองนะลูกก่อน้าย่ยไทยมาเ่อยอย่าลืมนะครับวันที่แปลดี วัดวันที่สองวันที่สามก่อนวัดแหลมใต้วัแบบดวแหลมใต้อำเภอเมืองจังหวัดข้างตัวต,วตอยเสร็จรับได้เลยครับข้างตัวตัดเสร็จรับได้เลย น้งเงินให้พอเพียงทริปออมนอเก่งเหลือสารจะภูเกียวเตงนไเมืองแกร่ยคู่ที่ห้าตัวค่าตัว แสงแสดสินบอยสยามเปิดได้เลยเปิดได้เลยเพชรสยามจอมทัพมวยไทยต่อที่หนึ่งพันกู้ที่หกราชภูมิแดงเกี่ยวติงทนายไพ่เมืองแก่วกู้ต่อไปขึ้นมาแน่นคอ,อยเลยครับโอ้ยฮะว่าไปสอนมวยทิ้งร่วมมวยไทยแล้วกันตายอะไรแผลอะไรครับ <laughs> Icana, ator, มวยขู่ที่หมวยมวยหมทุ่งทองโรงเรียนธรรมศาสตร์ของหลวงเฮ้ยเข็งเงินทองรูปตาทีเอ็งอย่าไปร้องม่ไม่ร้องเลยนี่เองเตะทำไมไม่เคยเตะแรงเลยเวลาต่อยมวยฮะหม้อครูทิ้งบอยเองเตะแรงๆเองเตะเองยกขึ้นอย่างเดียวหมัดก็ไปจิ้มข้อเดียวเขาก็ทำมาแรงๆก็เจ็บเลย อันแหละไม่ต่อยมันก็ไม่ได้ต่อยเนี่ยเราหาประสบการณ์ไม่รู้เปล่าสู้ไม่ได้แล้วก็แค่นั้นแหละกรรมการก็บอกกรรมการเขาจับไม่เป็นไรหาประสบการณ์เนเพระาะเราอ้วนหรือเป่างวยอ้วนมันหายากอันแหละแต่เองแต่เอ็งยกขึ้นอย่างเดียวเวลาเตาะฮะอเตอร์พยัติสาบคุมากปดแล้วมวยรุ่ที่ขอบคุณมากขอบคุณมากเดี๋ยวเมวยคุค่ที่เก้าเพชรชุระศิษฐ์ปหาอุ้งกับนั่กรุ่งวันอุ้ วลรุที่ปลูกแฝงมอสเรมวยไทยลูกกอกผ้าพยัคฆมวยไทยมวลทุที่็นเทียนทอาวินธรรมศาของหลวงยกมาฆ้าผู้หงตมอุที่2บางกอกทองจุฬา้ารมรุนแพทย์ะแฝงห้ายัมมวยไทยยงยงยังยังไม่พูดยังไม่พูดยาเต็งเยาเตงเต็งยาเตงยเต็งยาเตง

แก้ววยคุ้ที่6ข,ขึ้นเวทีครับทุงทองโรงเรียนสารศาสตร์องหลวงแดงน้ำเงินเพชรเดินทองลูกตาทีและคู่ต่อไปคู่เจ็ดกับปั้น2อปัณดิตคู่ที่8ปดโตเตอร์และอิสาคู่ที่เก้าเพนรสุระน่ารักไทยลูกกอกห้าพยังมวยไทย เซตสองดังอยู่คู่เดียวอ่าเซตเบรคครับเซตเบรคเกมทองยกหกเก้ามายหลอกเพียวโยกวิญญากับชันเงินน้อยปานนี้ว่ากี่เพชรจุ่มแพรวัดชายมีตังกับยกหเก้าพวกบอกกอมบอบอขอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวคนจะมาเยอะจะได้ ตรนทองครับทำนับแฟดต้อขอไปครับคู่ต่อไปคูท่ที่ที่8คู่ที่แก็หมดอย่าลืมในการบวนของภาคตะบันออก2องวันสาวันแนบนแานนาบใต้จับัวัดเชีงเทราสามสิาตะเกียบจังหวัดเชีงเทราดูในชยื่อด้ยนะครับป้นกับปั้นยื่อไหนไม่เหมือนกับโต้ยนี่จะหลบนะครับ ่นพรชิมพีน่าขอบคุณมากมากนะไปเลยเนี่ยจานตรวจความเรียบร้อยเลยแล้วไหวครูพอแล้วคู่ต่อไปครับแรดสุระสิบหมาอูดุดแดงสองหืนบาทคู่นี้ องยกประกอบยกปาก้าววันนี้ได้เท่าไหร่แล้วได้เท่าไหร่แล้วครับคุณเชิงเด้ฮะฮะฮะแต่เท่าไหร่แล้วลูกโหมดทะเลวยไทยฮะและเหมือนลูก,กอกาะน่ารัารกรวยใจครับพูดต่อไปเทียนทองโรงเรียนสมดิ์ของหลวงยก<ด>ปาก้าว มุกกองอกเราบ่อแล้วจะตามด้วยสายเดินสายเลาะเดินสายูนขบมาของแย์น้องเข้าหอรับนับแพร่หน้าพะยะคุยไทยขาเลยหัวหน้าคณะหัวหน้าคณะหน้าเข้าเหนียวเราไม่รับก่อนหัวหน้าคณะลูกแป้งไม่จุดแพร่ไม่ได้เลยการหัวหน้าคณะลูกแป้งน็อตทะเลมวยไทยมาแล้วครับลูกแป้งน็อตทะเลมวยไทยครับแป้งแป้งไหว้คุย ว่ายโว่าโอัหน้าคณะัหน้าคณะัหน้าคณะด้ดูดูดยไล่โคว่าโคนี่ยครับแฟนนี่คือบทตะเวียรวารนหาพี่นิพลกระยองเลยส่เพื่ทิ้งมวยไทยครับ้องไม่ถูกพยาุตติดหวเนู่ะ คือเขาม่มื้เมือเดินข้าวโ้นรอเข้าเนี่ยไปขับซีือพวกขาเหนียวแบบเพิ่มละกอ็พวกนี้ไม่มีอะไรพร้อมแดงครับน้ำเงิน รับน้าพแฝดู้ต่อไป13ก็คือฉันน่าเพชรตักูน่าคอยครับขอบคนเนี่ยอขอบครับสเหยียวะสเหียวพูดเยอะหียวะ 查伙计。